สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กับห้องเรียนออนไลน์กันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับพอลิเมอร์ไปแล้วเบื้องต้นนะคะ และสามารถจำแนกประเภทของพอลิเมอร์ในรูปแบบต่างๆได้แล้ว วันนี้เรามาดูประโยชน์ของพอลิเมอร์กันนะคะ ว่าจะสามารถนำมาทำอะไรได้บ้าง พอลิเมอร์นะคะจะมีสมบัติที่แตกต่างกัน จึงสามารถนำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายประเภทเลยนะคะ โดยกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ใช้มากในชีวิตประจำวันได้แก่ เส้นใย ซึ่งมีสมบัติทนต่อแรงดึง ไม่เปลี่ยนรูปได้ง่าย และสามารถนำไปปั่นเป็นเส้นด้ายได้ด้วยนะคะ กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ 2 ก็คือยาง ซึ่งยางจะมีคุณสมบัติยืดหยุ่นได้ดี เมื่อถูกดึงและกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ เมื่อปล่อยแรงดึงนะคะ และกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ 3 ก็คือกลุ่มพลาสติก ซึ่งจะมีสมบัติที่หลากหลาย เช่น เหนียว แข็งแรง เบา กันน้ำ และสามารถนำไปขึ้นรูปได้อีกด้วยค่ะ คราวนี้เราลองมาดูลักษณะของกลุ่มผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดกันนะคะ กลุ่มแรกก็คือเส้นใย ซึ่งจะมีทั้งเส้นใยธรรมชาติ และเส้นใยสังเคราะห์นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ในการผลิตเครื่องนุ่มห่ม เชือก แห อวน ตาข่ายคลุมต้นไม้ ขนแปรง ไหมเย็บแผล สำลี ใยสำหรับใส่หมอน เป็นต้น ซึ่งเส้นใยส่วนใหญ่นะคะ จะมีสมบัติทนต่อแรงดึง ไม่เปลี่ยนรูปได้ง่ายเมื่อได้รับแรงกระทำ และสามารถนำไปปั่นเป็นเส้นได้ พอลิเมอร์ที่นำมาทำเส้นใยส่วนใหญ่ จะมีโครงสร้างเป็นเส้นตรง มีการเรียงตัวกันค่อนข้างเป็นระเบียบ และมีจุดหลอมเหลวสูงนะคะ ซึ่งเส้นใยนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน ได้แก่เส้นใยตามธรรมชาติ ซึ่งเส้นใยธรรมชาติเป็นเส้นใยที่ได้จากพืชและสัตว์ โดยเส้นใยจากพืชจะเป็นเส้นใยเซลลูโลสที่ได้จากส่วนต่างๆของพืช ซึ่งฝ้าย นุ่น และใยมะพร้าวจะเป็นเส้นใยที่ได้จากเส้นใยหุ้มเมล็ด ส่วนลินินและปอเป็นเส้นใยที่ได้จากเปลือก ใยสับปะรดและป่านศรนารายณ์เป็นเส้นใยที่ได้จากใบ ในขณะที่เส้นใยจากสัตว์ เป็นเส้นใยโปรตีน เช่น ไหม ขนแกะ ซึ่งเส้นใยธรรมชาติส่วนใหญ่นะคะ จะมีสมบัติในการดูดความชื้นได้ดี ระบายความชื้นและความร้อนได้ดี ไม่เกิดไฟฟ้าสถิตเวลาอากาศแห้ง ไม่ทนต่อราและแมลง และจะไม่เป็นเถ้าเมื่อนำไปเผาไฟค่ะ ต่อไปเป็นเส้นใยสังเคราะห์นะคะ เส้นใยสังเคราะห์เป็นเส้นใยที่ได้จากการสังเคราะห์ ซึ่งในช่วงแรกจะมีการนำเส้นใยธรรมชาติมาทำปฏิกิริยาเคมี เพื่อปรับปรุงโครงสร้างให้มีสมบัติที่เหมาะสมต่อการใช้งาน เรียกว่าเส้นใยกึ่งสังเคราะห์ เช่น เรยอน ต่อมาจึงได้มีการสังเคราะห์เส้นใย โดยนำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการกลั่นปิโตรเลียมมาใช้เป็นสารตั้งต้น ในการทำปฏิกิริยาจนได้พอลิเมอร์ จากนั้นนำไปผ่านกระบวนการขึ้นรูปเป็นเส้นใย เช่น โพลีเอสเตอร์ ไนลอน เส้นใยสังเคราะห์ส่วนใหญ่นะคะ จะมีสมบัติเหนียว ทนต่อราและแมลง แต่ดูดความชื้นได้ไม่ดี ไม่ระบายความร้อน และจะเกิดไฟฟ้าสถิตเมื่ออากาศแห้ง เกิดการหลอมเหลวก่อนการลุกไหม้เมื่อนำไปเผาไฟค่ะ ซึ่งเส้นใยธรรมชาติและเส้นใยสังเคราะห์มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นการนำเส้นใยไปใช้ทำผลิตภัณฑ์ จึงต้องพิจารณาสมบัติที่ต้องการใช้หลาย ๆ ด้านประกอบกันนะคะ เช่น ผ้าฝ้าย ดูดซับน้ำได้ดี ระบายความชื้นและความร้อนได้ดี ไม่ระคายเคือง จึงสามารถนำไปทำเสื้อผ้าและผ้าอ้อมสำหรับเด็ก แต่มีข้อเสียก็คือ ยับง่ายไม่ทนต่อรา ส่วนผ้าโพลีเอสเทอร์นะคะ ไม่ยับง่าย ทนต่อรา ดูแลรักษาง่าย จึงนิยมนำไปทำเสื้อผ้าโดยเฉพาะที่ต้องการไม่ให้ยับง่ายนะคะ แต่ข้อเสียก็คือดูดซับน้ำได้น้อย และระบายความชื้นกับความร้อนได้ไม่ดีค่ะ ในทางด้านการค้านะคะ อาจมีการใช้เส้นใยธรรมชาติมาผสมกับเส้นใยสังเคราะห์ เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นมีสมบัติตามที่ต้องการ เช่น มีการผสมเส้นใยฝ้ายกับโพลีเอสเทอร์ เพื่อทำให้ผ้าไม่ยับง่าย และสามารถระบายอากาศได้ดีพอควร สามารถดูแลรักษาได้ง่าย ซึ่งเหมาะสำหรับเสื้อผ้าและชุดกีฬา นอกจากนี้ยังมีการพัฒนากระบวนการผลิต เพื่อสังเคราะห์เส้นใยสำหรับใช้งาน ที่มีลักษณะเฉพาะทางมากขึ้นนะคะ เช่น เส้นใยเคฟลาร์ ซึ่งมีความแข็งแรงสูง น้ำหนักเบา กันไฟได้ดี ทนต่อการกระแทกและสารเคมี จึงนำไปทำชุดเกราะกันกระสุน ถุงมือป้องกันของมีคม และสายเคเบิลค่ะ กลุ่มผลิตภัณฑ์ต่อไปก็คือกลุ่มของยางนะคะ ซึ่งจะมีทั้งยางธรรมชาติและยางสังเคราะห์ ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นสูง สามารถยืดและกลับคืนสู่สภาพเดิมได้โดยไม่เสียรูปทรง ดังนั้นยางจึงเป็นวัตถุดิบสำคัญในการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน และอุตสาหกรรม เช่น ยางรัดของ ลูกโป่ง ถุงมือยาง รวมไปถึงถุงยางอนามัยด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถนำยางไปปรับปรุงคุณภาพ เพื่อให้มีสมบัติเหมาะสมกับการใช้งานต่างๆ มากขึ้น เช่น ทำให้มีความทนทาน เพื่อนำไปใช้ในการผลิตยางรถยนต์ ยางรองพื้นรถ ยางปูพื้น ยางหุ้มสายพานลำเลียง เป็นต้นค่ะ เรามาดูชนิดของยางกันนะคะ ชนิดแรกก็คือยางธรรมชาติ ได้มาจากน้ำยางของพืชบางชนิด แต่มีไม่กี่ชนิดเท่านั้นนะคะ ที่สามารถนำมาใช้ในทางการค้าได้ โดยยางแต่ละชนิดจะมีสมบัติต่างกัน จึงนำมาใช้ประโยชน์ได้ต่างกันค่ะ เช่น ยางพาราสามารถนำมาทำผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย ตั้งแต่ยางรถยนต์ ถุงมือผ่าตัด พื้นรองเท้าฟองน้ำ ไปจนถึงยางลบเลยนะคะ ยางพารานะคะ เป็นโพลีไอโซพรีน เกิดจากการรวมตัวกันของไอโซพรีน โครงสร้างของยางมีลักษณะม้วนขดไปมาเป็นวง และบิดเป็นเกลียว ทำให้ยางมีความยืดหยุ่น และทนต่อแรงดึงสูง นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นฉนวนที่ดีมาก ทนน้ำ แต่ไม่ทนต่อตัวทำละลายอินทรีย์ แข็งและเปราะที่อุณหภูมิต่ำ อ่อนตัวและเสียสภาพเมื่อได้รับความร้อน ซึ่งเป็นข้อด้อยของยางพารานะคะ จึงมีการนำยางพาราไปปรับปรุงคุณภาพ เพื่อให้มีความคงตัวเพิ่มขึ้นที่อุณหภูมิสูง แข็งแรง ทนต่อตัวทำละลาย และทนความร้อนและแสงได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ยางที่ปรับปรุงคุณภาพแล้ว ยังคงมีข้อจำกัดบางประการ จึงได้มีการผลิตยางสังเคราะห์ เพื่อให้มีสมบัติเหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้นค่ะ ซึ่งยางสังเคราะห์นี้นะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ายางเทียม ผลิตขึ้นเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนยางธรรมชาติ และเพื่อแก้ไขสมบัติที่เป็นข้อด้อยของยางธรรมชาติ เช่น ความทนทานต่อน้ำมันและความร้อนสูง ยางสังเคราะห์ที่ใช้งานทั่วไปนะคะ เช่น ยางสังเคราะห์โพลีไอโซพรีน หรือยาง IR เป็นยางสังเคราะห์ที่มีโครงสร้างเหมือนยางธรรมชาติเลยนะคะ แต่มีสิ่งเจือปนน้อย คุณภาพสม่ำเสมอทั้งก้อน มีสีขาว ทนต่อแรงดึงต่ำกว่ายางธรรมชาติเล็กน้อย นิยมนำมาทำจุกนมยาง และอุปกรณ์ทางการแพทย์ เช่น จุกยางตรงบริเวณเข็มฉีดยานั้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีการสังเคราะห์ยางเพื่อใช้ในงานเฉพาะทาง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีราคาแพงนะคะ เช่น ซิลิโคน สามารถทนความร้อนได้สูง ทนต่อตัวทำละลายอินทรีย์ได้ เป็นฉนวนไฟฟ้า ไม่ทำปฏิกิริยาต่อร่างกายมนุษย์ ไม่ขึ้นรา จึงนิยมนำมาทำอวัยวะเทียม ทำชิ้นส่วนของเครื่องบินและรถยนต์ ฉนวนหุ้มสายเคเบิล เป็นต้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากพอลิเมอร์ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังเหลืออีกชนิดหนึ่งก็คือพลาสติก ซึ่งเราจะมาเรียนรู้กันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ครูขอฝากความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ